สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ คือบทที่ 4 เรื่องทศนิยมและเศษส่วนสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จะเริ่มที่เรื่องของทศนิยมก่อน อันดับแรกเลยทศนิยมเนี่ย นักเรียนเคยเห็นทศนิยมในชีวิตประจำวันไหม เราจะยกตัวอย่างง่ายๆเช่น ราคาของอะไร ราคาของน้ำมันที่เราเห็นในข่าวใช่ไหมน้ำมันเนี่ยเขาก็จะบอกว่าน้ำมัน สมมุติว่าครูยกยี่ห้อของ E20 ราคา 29.98 บาท แต่อย่างในตัวอย่างของครูครูยกว่าไข่ไก่เนี่ยราคา 3.50 บาท มันเขียนอย่างนี้ถูกไหม แต่ความจริงแล้วมันจะอ่านว่าไข่ไก่ราคา 3 บาท 50 สตางค์ ไปดูว่าทศนิยมคืออะไร ทศนิยมเนี่ยก็จะประกอบด้วย 2 ส่วนก็คือส่วนของจำนวนเต็มและส่วนของทศนิยม โดยมีจุดคั่นกลางระหว่าง 2 ส่วนนั้น มาดูตัวอย่าง 34.25 3 เนี่ยคือจำนวนเต็มที่อยู่ในหลัก 10 ถูกไหม 4 คือจำนวนเต็มที่อยู่ในหลักหน่วย 2 ส่วนนี้จะคั่นกลางด้วยจุด 2 คือทศนิยมตำแหน่งที่ 1 และ 5 คือทศนิยมตำแหน่งที่ 2 เวลาอ่านทศนิยมให้เราอ่านข้างหน้า เป็นจำนวนเต็มปกติ ส่วนข้างหลังคืออ่านเลขปกติ จากในตัวอย่างเนี่ยก็คืออ่านว่า 34.25 เราจะไม่อ่านว่า 34.25 นะ เราจะอ่านข้างหลังเป็นเลขตรงตัวปกติ ต่อไปค่าประจำหลัก ถ้าค่าประจำหลักหลักหน่วย ค่าประจำหลักเนี่ย ในเรื่องของจำนวนเต็มเราคงเรียนผ่านมาแล้ว อย่างเช่นครูยกตัวอย่าง 325.28 หลักหน่วยของเราคืออะไร หลักหน่วยของเราก็คืออะไร 5 ถูกไหม หลัก 10 ก็คืออะไร หลัก 10 ก็คือ หลัก 10 ของเราก็คืออะไร 2 ส่วนหลักร้อยก็คืออะไร 3 เช่นเดียวกัน สำหรับทศนิยม ค่าประจำหลักของทศนิยมเราจะอ่านว่าตำแหน่งที่ 1 ตำแหน่งที่ 2 ตำแหน่งที่ 3 ไปเรื่อยๆ อย่างอันนี้ตำแหน่งที่ 1 ก็คือเลขตัวแรกที่อยู่หลังจุดมันก็คือ 2 ตำแหน่งที่ 2 ก็คือเลขตัวที่ 2 มันก็คือ 8 ทีนี้เมื่อเรารู้ว่าอะไรอยู่หลักไหนแล้ว เราก็ต้องมารู้จักค่าประจำหลัก อย่างเช่น ค่าประจำหลักของหลักหน่วยก็คืออะไร 5 คูณ 1 เท่ากับอะไร 5 ถูกไหม 2ที่อยู่ในหลัก10มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มันมีค่าเท่ากับ 20 นั่นมันหมายความว่าค่าประจำหลักของมันคือ 2 คูณกับ 10 ถึงจะได้ 20 เช่นเดียวกัน 3 ที่อยู่ในหลักร้อย ค่าประจำหลักของมันก็คือ 3 คูณกับอะไร 100 ขณะเดียวกันกับทศนิยม ถ้าทศนิยมเนี่ย มันจะคือเศษส่วน มันก็คือสมมติว่า 2 อยู่ตำแหน่งที่ 1 ใช่ไหม มันก็คือ 2 คูณด้วย 1 ส่วน 10 ถ้าตำแหน่งที่ 2 อันนี้คือ 8 คูณด้วย 1 ส่วน 10 กำลัง 2 เนี่ยรู้ได้ไงว่ามันคูณด้วย 1 ส่วน 10 เราก็คือหลักการคูณเศษส่วนก็คือตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วน 2 หารด้วย 10 จะเท่ากับ 0.2 ซึ่งมันก็เท่ากับตัวโจทย์ของเรา ไปต่อ <coughs> การเขียนในรูปของการกระจาย 243.235 มันก็คือ 200 บวก 40 บวก 3 บวก 0.2 บวก 0.03 และก็บวกด้วย 0.005 หรือเราสามารถเขียนในรูปของการคูณการของค่าประจำหลักได้ว่า 2 คูณด้วย 10 กำลัง 2 4 คูณด้วย 10 กำลัง 1 และบวกด้วย 3 คูณด้วย 1 บวกด้วย 2 คูณด้วย 1 ส่วน 10 กำลัง 1 บวกด้วย 3 คูณด้วย 1 ส่วน 10 กำลัง 2 แล้วก็บวกด้วย 5 คูณด้วย 1 ส่วน 10 กำลัง 3 มาลองดูใบงานของเรา ครูบอกว่าจงเขียนให้อยู่ในรูปของการกระจาย ข้อแรกมันก็คืออะไร ขอเป็นแบบการกระจายที่มีค่าประจำหลัก นั่นก็คืออะไร อันแรก 600 ใช่ไหม ก็คือ 6 คูณกับ 100 100 มันก็คือ 10 กำลังอะไร 10 กำลัง 2 บวกด้วย 3 คูณ 10 ถึงจะได้ 30 ถูกไหม แล้วก็บวกด้วยอะไร 7 คูณ 1 บวกด้วย 2 คือทศนิยมตำแหน่งที่ 1 ค่าประจำหลักของมันก็คือ 1 ส่วน 10 4 ทศนิยมตำแหน่งที่ 2 ค่าประจำหลักของมันก็คือ 1 ส่วน 10 กำลัง 2 แค่นี้เอง อันนี้ก็เหมือนกัน 36.42 30 มันก็คือ 3 คูณกับ 10 บวกด้วย 6 ก็คือ 6 คูณกับ 1 บวกด้วย 0.4 4 คือทศนิยมตำแหน่งที่ 1 ก็คือ 4 คูณด้วย 1 ส่วน 10 2 คือทศนิยมตำแหน่งที่ 2 ก็คือ 2 คูณด้วย 1 ส่วน 10 กำลัง 2 ข้อต่อไป 21.987 ก็คือ 20 คูณกับ 1 บวกด้วย 1 คูณกับ 1 บวกด้วย 9 คูณ 1 ส่วน 10 กำลัง 2 แล้วก็บวกด้วย 8 คูณ 10 1 ส่วน 10 ขอโทษ อันนี้ครูผิดเอง 9 คูณด้วย 1 ส่วน 10 กำลัง 1 บวกด้วย 8 คูณ 1 ส่วน 10 กำลัง 2 แล้วก็บวกด้วย 7 คูณ 1 ส่วน 10 กำลัง 3 เราจะรู้ได้ไงว่าคูณด้วย 10 กำลังอะไร ก็คือดูที่ตำแหน่งนั้น ถ้าอยู่ตำแหน่งที่ 1 ก็คือ 10 กำลัง 1 ตำแหน่งที่ 2 ก็คือ 10 กำลัง 2 ตำแหน่งที่ 3 ก็คือ 10 กำลัง 3 แต่มันจะต่างกับจำนวนเต็ม จำนวนเต็มเริ่มต้นตัวแรกคือ 10 กำลัง 0 มันก็คือ 1 ตัวที่ 2 ก็คือ ครูเขียนอันนี้ผิด มันต้องเป็น 2 คูณ 10 ตัวที่ 2 คือ 10 กำลัง 1 แล้วก็ 10 กำลัง 2 ไปเรื่อยๆ ข้อต่อไปข้อ 4 2.0694 มันคือ 2 คูณ 1 บวกด้วย 6 เนี่ยอยู่ตำแหน่งทศนิยมที่ 2 ใช่ไหม มันก็คือ 6 คูณด้วย 1 ส่วน 10 กำลัง 2 บวกด้วย 9 ตำแหน่งที่ 3 ก็คือคูณด้วย 1 ส่วน 10 กำลัง 3 บวกด้วย 4 คูณ 1 ส่วน 10 กำลัง 4 ข้อสุดท้าย 0.00483 4 คืออยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ ตำแหน่งที่ 3 ก็คือ 1 ส่วน 10 กำลัง 3 บวกด้วย 8 คูณ 1 ส่วน 10 กำลัง 4 บวกด้วย 3 คูณ 1 ส่วน 10 กำลัง 5 ไปข้อต่อไป จงเขียนจำนวนต่อไปนี้ในรูปทศนิยม เราก็มาคิดก่อน 4 คูณ 10 กำลัง 2 10 กำลัง 2 ก็คือ 100 ถูกไหม 4 คูณ 100 ก็คือ 400 บวกกับ 2 คูณ 10 ก็คือ 20 5 คูณ 1 ได้ 5 3 คูณด้วย 1 ส่วน 10 มันก็คือ 0.3 4 คูณด้วย 1 ส่วน 10 กำลัง 2 มันคือ 0.04 รวมกันซิมันก็จะได้เป็น 425.34 หรือ 425.34 นั่นเอง ข้อต่อไปก็เหมือนเดิม มันคือ 9 บวกด้วย 2 คูณ 1 ส่วน 10 กำลัง 2 นั่นแปลว่าอะไร มันคือ 0.02 บวกด้วย 10กำลัง3มันก็คือตำแหน่งที่3ถูกไหมมันก็คือ 0.003 บวกด้วย 0.0004 เมื่อรวมกันจะได้เป็น 9.0234 ข้อต่อไป 5 คูณ 1 ส่วน 10 มันก็คือ 0.5 บวกด้วย 0.06 บวกด้วย 0.12345 ถ้ามันไม่มีจำนวนเต็มใส่ 0 เต็มจุด ตำแหน่งที่ 1 มีใช่ไหม ตำแหน่งที่ 2 ตำแหน่งที่ 3 ไม่มี ตำแหน่งที่ 4 ไม่มี แล้วก็ตำแหน่งที่ 5 แค่นี้เอง อ่ะ ไปต่อ จากจำนวนต่อไปนี้เลข 5 และเลข 8 มีค่าประจำหลักเป็นเท่าใด ข้อ 1 756.128 5 มีค่าประจำหลัก 5 อยู่ในหลักอะไร 5 อยู่ในหลัก 10 มีค่า และ 5 มีค่าคือ 5 คูณ 10 8 เป็นทศนิยมตำแหน่งที่ 8 เป็นทศนิยมตำแหน่งที่เท่าไหร่ 1 2 3 อยู่ในหลักส่วนเท่าไหร่ หลักส่วน 1 เดี๋ยวนะ อยู่ในหลักส่วนเท่าไหร่ 1 ส่วน 10 กำลังอะไร 8 ก็คืออยู่ในหลักส่วน 8 คูณ 10 กำลัง 3 ข้อต่อไป 8.159 5 อยู่ในหลัก 5 เป็นจุดทศนิยมตำแหน่งที่ เท่าไหร่ ที่ 2 อยู่ในหลักส่วน ส่วนอะไร ส่วนร้อย มีค่า 5 คูณ 1 ส่วนร้อย 8 มีค่าประจำหลักหน่วย และมีค่า 8 คูณ 1 ข้อ 3 5 เป็นจุดทศนิยม ตำแหน่งที่ 1 อยู่ในหลักส่วน 10 มีค่า 5 คูณ 1 ส่วน 10 8 เป็นทศนิยมตำแหน่งที่ 1 2 3 4 อยู่ในหลัก ส่วนอะไร 10 ร้อยพันหมื่นไหม ใช่ไหม ตำแหน่งที่ ในหลักส่วน อันนี้ครูเขียนเป็น 1 ส่วน 10 กำลัง 4 มีค่า 8 คูณ 1 ส่วน 10 กำลัง 4เรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบทศนิยม การเปรียบเทียบทศนิยมเนี่ยก็จะมี 3 หลักง่ายๆ อันดับแรกเลย เปรียบเทียบทศนิยมที่เป็นบวก 2 จำนวน ก็คือตอนนี้เราเรียนเรื่องจำนวนเต็มไปแล้วใช่ไหม จำนวนเต็มของเราจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภท ก็คือเต็มบวก เต็มลบ และเต็มศูนย์ ดังนั้นเมื่อเราเปรียบเทียบทศนิยมเนี่ยก็เหมือนกับจำนวนเต็มทั่วไป ถ้าเป็นบวกทั้ง2จำนวนก็ดูว่าจำนวนเต็มไหนเนี่ยเลขโดดในตำแหน่งเดียวกันคู่แรก อันไหนมากกว่าก็คืออันนั้นก็มากกว่า เช่น 20 20 กับ 30 20.5 กับ 20.5 สมมติ 20.5 กับ 30.9 อันไหนมากกว่า เราก็ดูตำแหน่งเดียวกัน เริ่มที่จากหลัก 10 ก่อน 2 กับ 3 3 มากกว่าถูกไหม เราก็ตอบได้แล้วเนี่ย 3 มากกว่า กรณีที่เป็นลบทั้ง2จำนวน ให้ตอบตัวที่ค่าเลขน้อยกว่า สมมุติ ลบ 15.9 กับ ลบ 20.8 ระหว่าง 15.9 กับ 20.8 อันไหนมากกว่ากัน 20.8 มากกว่าใช่ไหม แต่มันเป็นจำนวนลบ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตอบจำนวนที่มันน้อยกว่า นั่นก็คือ ลบ 15.9 และถ้าเปรียบเทียบทศนิยมที่เป็นบวกกับเป็นลบ แน่นอนว่าเป็นบวกก็ต้องมากกว่าเสมอ เช่น 32.5 กับ ลบ 100.8 ต่อให้เลขลบมันเยอะกว่าก็จริง แต่ว่าฝั่งนี้เป็นบวก ดังนั้นบวกต้องมากกว่าเสมอ ไปดู จงเติมเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับลงในช่องว่างที่ทำให้ประโยคเป็นจริง เขาบอกมาแล้วว่าจำนวนติดลบ จำนวนติดลบเลขยิ่งมากค่ายิ่งน้อย ไป 0.2 ก็คือเริ่มที่ทีละตัว เริ่มที่ 0 อ่ะ 0 เท่ากัน 2 เท่ากันไหม 2 เท่ากัน อันนี้มี 0 อันนี้มี 0 ไหม ไม่มี แต่ว่า 0 ตัวหลังเนี่ย มันไม่มีค่า มันสามารถเติมอันนี้ไปก็ได้ ดังนั้น 2 ข้อนี้เท่ากัน ข้อต่อไป 0.31 0 เท่ากัน 3 กับ 1 3 กับ 1 อะไรมากกว่า 3 มากกว่า ดังนั้น อ้าปากไปทางที่มาก อันนี้จำนวนลบทั้งคู่ ถ้าจำนวนลบทั้งคู่ก็ต้องดูว่าเลขไหนน้อยกว่า 7 กับ 7 เท่ากัน 3 กับ 3 เท่ากัน 5 กับ 8 5 น้อยกว่าถูกไหม ดังนั้นอ้าไปทาง 5 เพราะว่าอันนี้มันเป็นจำนวนลบทั้งคู่ ข้อต่อไปลบ อันนี้ก็ลบทั้งคู่อีก เช็คเลข 8 กับ 8 เท่ากัน 1 กับ 1 เท่ากัน 4 กับ 2 4 มากกว่า 2 ดังนั้นก็ต้องหันไปทาง 2 ข้อต่อไป อันนี้หลัก 10 มันคือ 3 นี่มีหลัก 10 ไหม นี่ไม่มีหลัก 10 แสดงว่าฝั่งนี้มันเป็นยังไง เลขมันน้อยกว่า แต่เมื่อเป็นจำนวนลบค่ามันก็เลยมากกว่า ข้อนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เป็นลบทั้งคู่ใช่ไหม เราก็ต้องเช็คว่าจำนวนไหนน้อยกว่า อันนี้ 0 0 อันนี้ 6 กับ 0 0 ก็ต้องน้อยกว่าถูกไหม มันก็หันหน้าไปทาง 0 ข้อต่อไปเป็นบวกทั้งคู่เช็คทีละตัว 3 3 อันนี้ 7 อันนี้ 0 แต่ว่าอันนี้เป็นจำนวนเต็มบวก ดังนั้นก็ต้องตอบตัวที่มากกว่า อ่ะ มาดูอันนี้ 2 2 2 2 1 1 4 4 0 0 อันนี้มี 0 1 ตัวใช่ไหม 0 ตัวสุดท้ายมันไม่มีค่า แสดงว่า 2 อันนี้เท่ากัน อ่ะ ไปเรื่องต่อไปก็คือ จงเรียงลำดับจำนวนต่อไปนี้จากน้อยไปมาก หนูก็ดูก่อนเลยว่ามีจำนวนเต็มลบไหม เพราะว่าจำนวนเต็มลบเนี่ย มันจะน้อยที่สุด อ่ะสำหรับข้อแรกไม่มีจำนวนเต็มลบ เราก็มาไล่ดูที่ตัวแรก 3 3 3 3 เท่ากันหมด ตัวต่อไป 2 2 อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อน 2 1 2 1 แสดงว่าตัวที่น้อยก็คือ 1 ถูกไหม และ 1 มีกี่ตัว 2 ตัว ดังนั้นมาเทียบอันนี้ก่อน ตัวที่ 3 อันนี้ 3 อันนี้ 0 อันนี้ 2 ดังนั้นตัวที่น้อยที่สุดก็คือ ตัวนี้ อ่ะ เขียนก่อนเลย 3.102 ตัวต่อมาก็คือเป็นอะไร 3.12 ทีนี้เราก็จะเหลือ 2 ตัว นั่นก็คือ 3.201 กับ 3.21 มาเทียบตำแหน่งที่ 3 ตำแหน่งที่ 3 อันนี้คือ 1มาเทียบตำแหน่งที่ 2 อันนี้คือ 1 อันนี้คือ 0 ดังนั้นตัวที่มากกว่าก็คือ 2 ถูกไหม เราก็เขียน ตัวที่มากกว่าคือ 1 แต่ว่าเราให้ได้จากน้อยไปมาก เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเป็น 3.201 แล้วก็ตามด้วย 3.21 ไปข้อต่อไป ข้อต่อไปเป็นลบทุกจำนวน จำไว้ว่ายิ่งลบมาก ค่ายิ่งน้อย ไปดู ตัวแรก หลักหน่วย 7 เหมือนกันหมดเลย ไปดูที่ตำแหน่งที่ 1 0 1 5 1 ครูบอกว่ายิ่งลบมากค่ายิ่งน้อย เพราะฉะนั้นระหว่าง 0 1 5 1 ตัวที่มากที่สุดคืออะไร 5 ถูกไหม ดังนั้นเอาตัวนี้มาเขียนอันแรก ลบ 7.510 ตัวรองมาคืออะไร 1 กับ 0 ก็คือ 1 ถูกไหม แต่ว่า 1 มันเป็นไง มันมี 2 ตัวหนูก็ไปเทียบตำแหน่งที่ 2 ระหว่าง 0 กับ 5 อะไรมากกว่ากัน 5 มากกว่า ดังนั้นหนูก็เอาตัวนี้มาเขียน 7.150 รองลงมาก็คืออะไร ลบ อย่าลืมลบนะ ลบ 7.105 และตัวสุดท้ายก็คือลบ 7.015 ข้อที่ 3 อันนี้แหละ มีทั้งบวกทั้งลบ น้อยที่สุดคือลบใช่ไหม มาดู 2 ตัวนี้ก่อน 6 กับ 3 ครูบอกว่ายิ่งลบมากค่ายิ่งน้อย 6 กับ 3 อะไรมากกว่ากัน 6 มากกว่า ดังนั้น ลบ 6 ก็ต้องน้อยที่สุด ตามมาด้วยลบ 3.314 ระหว่าง อันนี้เป็นบวกทั้งคู่ 5 กับ 3 อะไรมากกว่ากัน 5 มากกว่า ดังนั้นตัวต่อไปที่เราเขียนก็คือ 3.304 และตัวที่มากที่สุดก็คือ 5.134 ไปต่อ ข้อนี้บอกว่าให้เขียนจากมากไปน้อย ทำตรงข้ามกับเมื่อกี้เลย อันนี้ข้อนี้เป็นบวกทั้งหมด ก็ดูตัวที่มากที่สุด 51.528 73.814 64.145 และ 53.325 ตัวที่มากที่สุดคืออะไร ใช่ 73.814 รองมาก็คือ 64.145 รองมาคือ 53.325 และตัวสุดท้ายคือ 51.528 ไปดูต่อไปข้อที่ 2 เป็นลบทุกจำนวน ลบยิ่งลบมากค่ายิ่งน้อย เพราะฉะนั้นหนูต้องหาดูตัวที่ลบน้อยที่สุด เลขหน้าเท่ากันหมดเลย 10 เท่ากันหมด มาดูทศนิยมตำแหน่งที่ 1 อันนี้ 9 2 3 0 อ่ะ ตัวไหนน้อยสุด 0 ถูกไหม มันก็คือลบ 10.0239 ตัวต่อมาคืออะไร 2 ถูกไหม ลบ 10.239 ต่อมาอีกก็คือลบ 10.3290 และตัวที่น้อยที่สุดก็คือลบ 10.923 สำหรับคลิปนี้ก็จะจบเท่านี้นะคะสำหรับเรื่องต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการบวกลบทศนิยมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ